ก่อนที่จะเริ่มต้นคลิปนะครับ ก่อนที่จะเริ่มต้นคลิปนะผมก็ขอฝากไว้อีกเช่นเคยแล้วกันนะครับผมสำหรับร้านซื้อขายเกมเศรษฐี by แอด Amanda ครับผมอ่าก็เป็นอีกหนึ่งร้านที่ผมแนะนำนะครับผมแล้วก็มี ไอ ดี ให้เราเลือกสรรกันมากมาย ไม่ว่าจะหลักร้อยหรือว่าหลักพันนะครับผมมีเต็มไปหมดเลยนะครับผมแล้วก็มีครบครบเต็มเต็มหลักหมื่นอย่างนี้ก็มีนะผมอ่าหนึ่งหมื่นสามพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้าบาทนะครับผมก็ถือว่าเป็น ไอ ดี ที่ค่อนข้างครบมากๆนะผมอ่ามีเพชรให้หนึ่งแสนเพชรนะผมหนึ่ง หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นห้าพันเพชรสำหรับต่อยอดในการทำอีเวนต์ในอนาคตนะครับแล้วก็มีจี้ลังแล้วก็มีการ์ดตัวละครครบมากๆนะครับผมมี ยี่สิบหก การ์ดตำนานแล้วก็ ยี่สิบสาม costume นะครับผมอ่าต้องบอกว่าเป็น ไอ ดี ที่ครบมากๆนะครับผมผมเชียร์เลยนะผมเชียร์เลยนะผมอ่าไม่ต้องทำเวทเลยได้นี้ไปเนี่ยครบเลยนะครับได้นี้ไปคือจบจบเลยนะไม่ต้องทำอีเวนต์เลยนะผมอ่ารอทำอีเวนต์ในอนาคตที่ยังไม่มีอย่างเดียวนะเพราะว่าทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยถูกรวบรวมใน ไอ ดี นี้ทั้งสิ้นแล้วนะครับผมอ่าหรือว่าจะเป็น ไอ ดี ที่ drop ลงมาหน่อยนะผมอ่าหนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทแบบนี้นะครับผมรับไปเลยตำนาน costume ยอมลานะครับผมอ่าแล้วก็มีวินเทอร์ให้ด้วยนะครับผมอ่าแล้วก็มีเซตจี้ที่พร้อมเล่นพร้อมลงชิปลีกเลยนะครับผมมี costume แปดตัวเลยนะครับผมอ่าก็มีให้เราเลือกสรรกันมากมายนะแต่ว่าส่วนตัวผมก็เชียร์ ไอ ดี นี้เพราะว่ามันคุ้มมากๆนะถึงราคามันจะสูงแต่ว่าคุณซื้อไปเนี่ยคุณจบเลยนะครับผมคุณมีการ์ดพร้อมเล่นทั้งไนกี้ผีเสื้อนะครับผมยอมลาก็มีให้นะครับผมอ่าเจวอนก็มีนะครับผมพิวก็มีคิมุนก็มีเกต้าก็มีจะเอาครบขนาดไหนอีกนะครับผม มีทุกตัวที่เล่นได้ใน meta นี้แถมมีเพชรให้อีกนะครับผม หนึ่งแสนเพชรขึ้นนะครับผมผมบอกเลยว่า ไอ ดี นี้คุ้มมากๆใครที่ได้ไปเนี่ยแทบจะไม่ต้องทำอะไรต่อแล้วนอกจากทำอีเวนต์ในอนาคตแล้วก็ขอฝากไว้อีกหนึ่งช่องทางแล้วกันนะครับผมสำหรับกลุ่มซื้อขายของ แอด Amanda นะผมก็ใครที่กำลังสนใจที่จะหาคำปรึกษาหรือว่าอยากจะขาย ไอ ดี ด้วยตัวเองนะครับก็สามารถมาปรึกษาเพื่อนๆในกลุ่มได้หรือว่ามาลง ไอ ดี ขายที่กลุ่มนี้ได้เลยนะครับผมอ่าหรือว่าอยากจะมาปรึกษาอะไรก็ตามนะครับเกี่ยวกับการซื้อขายหรือว่าการผ่านกลางอะไรเงี้ยก็แนะนำว่าให้ผ่านกลางในแอดมินกลุ่มนี้เท่านั้นนะครับเพื่อจะไม่โดนโกงโดนเกรียนนั่นเองนะผมอ่าก็ขอฝากไว้หนึ่งคอมมูแล้วกันนะสำหรับใครที่กำลังสนใจอยู่นะผมก็สามารถติดต่อมาหาแอด Amanda ได้เลยนะครับทาง Facebook ส่วนตัวนะผมหรือว่าจะเข้ากลุ่มมาพูดคุยกันก็ได้นะครับเดี๋ยวทั้งหมดทั้งมวลนี้นะครับเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้ description แล้วกันนะครับผมก็ยืนยันการันตีได้เลยว่าแอดคนนี้ไม่โกงไม่เกรียนแน่นอนนะผมเอาละครับก็ต้องกราบสวัสดีคุณผู้ชมที่น่ารักทุกท่านด้วยนะครับผมวันนี้ก็อยู่กันใน LINE เกมเศรษฐีอีกเหมือนเดิมเช่นเคยนะครับผมวันนี้ก็มีอีเวนต์เข้ามาใหม่นะครับเป็นอีเวนต์เทศกาลลูกอมดาวที่หลายๆคนรอคอยแล้วก็ถามหากันเยอะมากๆเลยนะครับผมก็วันนี้จัดเตรียมมาให้แล้วนะครับสำหรับอีเวนต์ลูกอมดาวนะก็เข้ามาเป็นที่เรียบร้อยนะครับเดี๋ยวเรามาลองดูแล้วก็มาชำแหละกันสักนิดนึงแล้วกันนะครับว่ามันมีอะไรน่าสนใจบ้างนะครับผมอ่ะ โอเคนะครับผมก็ เดี๋ยวมาดูในส่วนของ รายละเอียดเลยแล้วกันนะครับ ว่ามีอะไรมาบ้างนะ ก็ในหน้าต่างนี้นะ ก็จะมีหลักๆจะเป็นคีมุนนะผมเจวอน แล้วก็จะมีอ่ายอมลาแล้วก็วินเทอร์นั่นเองนะครับผมแล้วก็จะเป็นพวกจี้ข้างล่างอ่าก็จะมีทั้งตำนานแล้วก็อีโวเลยนะครับผมซึ่งผมมองว่าคุ้มนะสำหรับใครที่อ่ามีลูกอมดาวเยอะๆเนี่ยก็ซื้อยอมลาไปเล่นได้นะถ้าเกิดว่าใครยังไม่มีไก่ทองหรือว่ายอมลานะผมก็สามารถซื้อไปเล่นได้ มันยังเล่นได้ใน meta นี้อยู่นะ แต่ว่าก็ต้องขอเตือนไว้ก่อนนะครับว่าเป็นการ์ดตัวละครที่ต้องใช้จี้ข้างล่างประมาณหนึ่งแล้วก็ต้องอ่าวัดดวงวัดใจด้วยนะ ถ้าเกิดว่าลงแชมเปี้ยนลีกเนี่ยมันก็ยังต้องลุ้นให้ได้ทอยทีหลัง ถ้าเกิดว่าทอยก่อนเนี่ยก็มีโอกาสที่จะโดนโจมตีรัวๆจนตายได้นะ เพราะว่ายอมลาเนี่ยก็เป็นการ์ดตัวละครที่โจมตีหนักแต่ว่าข้อเสียคือตัวบางร่างเล็กนะครับอ่ะโอเคนะครับผม มีสองเวอร์ชันจะเป็นเรียกตัวกับอ่าไอ้นี่ใช่ไหมสร้างโล่ทองนะผม super shield นะผมไม่แน่ใจว่ามันเป็นเวอร์ชันไหนนะ อันนี้ก็ใครรู้ก็คอมเมนต์มาแล้วกันนะ ผมไม่แน่ใจถ้าเกิดว่าเป็นสร้างโล่เนี่ยก็น่าซื้ออยู่นะ อืม แล้วก็ ตำนานเจวอนนะครับ อันนี้ไม่ค่อยเชียร์เท่าไหร่นะ แนะนำว่าให้ข้ามไปมันได้เก่งอยู่แล้ว แต่ว่ามันเล่นยากไปหน่อยนะ อ่ะ แล้วก็มี costume มาด้วย ก็แนะนำว่าให้ข้ามนะ ส่วนคีมุนเนี่ยนะครับผม คีมุน ถามว่ายังเล่นได้ไหมใน meta นี้นะ ก็เล่นได้ถ้าเกิดว่าไม่เจอไนกี้นะ ต้องวงเล็บว่าไม่เจอไนกี้นะครับผมอ่าถ้าไม่เจอไนกี้นะก็ยังเล่นได้อยู่นะครับ อืม ก็ยังเล่นได้นะ แต่ว่าถามว่าเชียร์ไหมไม่ค่อยเชียร์นะ เชียร์ยอมลามากกว่านะครับ ในส่วนอื่นมีอะไรอีกไหมนะ อ่า กล่องเลือกตำนานเหรอ นะครับผม อันนี้มีอะไรบ้างนะครับ น่าจะมีหลายตัวอยู่นะ ส่วนพวกนี้แวมไพร์ดีดี้อ่าอัสลันนะครับผม เลวาเทียน เลวาเทียนเนี่ยไว้ตีบอสได้อยู่นะ ใครที่ยังไม่มีก็เอามาตีบอสได้นะครับผม อ่ะ แล้วก็จี้ข้างล่าง Dark นะผมอาจจะเป็นอ่าโดน Copy Super Dimension นะครับ อันนี้ขายอยู่ในราคาหนึ่งแสนลูกอมดาวเลยนะ ถามว่าคุ้มไหมนะครับผมสำหรับใครที่ยังไม่มีพวกจี้ตระกูลเคลื่อนย้ายก็คุ้มอยู่นะ น่าทำเหมือนกันนะครับ อันนี้นะครับน่าสนใจ แต่ผมไม่ค่อยเชียร์เท่าไหร่นะ ผมเชียร์ให้ไปอย่างอื่นมากกว่านะ อ่ะ อันนี้หลุมดำไม่ค่อยเห็นนะครับ ไม่ไม่เชียร์เท่าไหร่นะ เพราะว่ามันมันดีแหละ แต่ว่ามันไม่ค่อยได้ใช้ในการลงแชมเปี้ยนลีกเท่าไหร่นะ แล้วก็การ์ดเชิญกับดักนะ ใครที่ปิดเกต้ามาในอ่าอีเวนท์ที่แล้วนะ สามารถเอามาใช้ได้นะครับ การ์ดเชิญกับดักเนี่ยถือว่ายังดีอยู่นะ อ่า เป็นจี้ข้างล่างที่ค่อนข้างที่จะได้ใช้กับการ์ดตัวละครที่จัดโอลิมปิกอะนะ สายจัดงานสายโจมตีสายล้มละลายนะ ได้ใช้บ่อยอยู่ แล้วก็มีกับดักในตัวไว้แก้ทางพวกจี้สลับหลุมดำแล้วก็เนรเทศด้วยนะครับ ก็ถือว่าดีนะ แต่ว่าขอให้เป็น choice รองแล้วกัน เพราะว่า choice หลักเนี่ยจะต้องเป็นตัวนี้นะผม อ่า ลิ้นพันนิดนึงขออภัย หมวกดิชาร์จไทเทเนียมนะครับผม อ่า เป็นจี้ข้างล่างที่ยังได้ใช้อยู่ในการลงแชมเปี้ยนลีก แล้วก็ยังพบเจอได้บ่อยมากๆ ไม่ว่าจะเป็นการ์ดตัวละครอะไรเนี่ย ล้วนต้องใช้ทั้งสิ้นนะครับ เพราะว่ามันเป็นจี้ข้างล่าง อ่า หมวกป้องกันแล้วก็มีการโจมตีเป็น discharge ในตัวด้วยนะ ถือว่าดีมากๆนะครับผมก็จะไล่เลี่ยมากับตระกูลโยนระเบิดนะ หมวกไทเทเนียมระเบิดนะ ก็จะได้ใช้อยู่ สอง ใบนะในยุคนี้ แล้วก็หมวกอาร์ชิลนะครับ ซึ่งหมวกใบนี้ก็ยังเป็นอีกหนึ่งใบที่ติด meta อยู่ ถ้าเกิดว่าใครเนี่ยอยากได้และยังไม่มีก็สมควรอย่างยิ่งนะที่จะซื้อ เพราะเราสามารถใช้ลูกอมดาวในการซื้อได้ เราไม่ต้องเสียเพชรก็ได้ถ้าเกิดว่าเรามีลูกอมดาวมากพอนะครับ ส่วนอย่างอื่นก็ ไม่น่าจะมีอะไรนะ ชิ้นนี้ไม่แนะนำเท่าไหร่นะ เอาไว้ตีบอส ถ้าเกิดว่าใครอยากจะได้ไปตีบอสเนี่ยเหมาะอยู่ อันนี้ก็ดีนะครับ แต่ว่ามันเปอร์เซ็นต์น้อยไปหน่อยนะ ส่วนตัวผมคิดว่าถ้าเกิดว่ารอเวอร์ชัน Dark ได้ก็รอนะครับผมอ่ะ โอเคนะครับผม มีส่วนอื่นอีกไหมที่ผมไม่ได้พูดถึงนะ รู้สึกจะมีวินเทอร์นะ น้องวินเทอร์อยู่ไหนอะอ๋อ นี่ไงนะครับผมวินเทอร์นะครับ ในราคาหนึ่ง หนึ่งแสนหกหกหมื่นร่วมดาวสามารถได้ทั้ง costume แล้วก็วินเทอร์ตำนานเลยเหรอนะครับผมครบเซตเลยนะ อันนี้ค่อนข้างเชียร์อยู่นะ จริงๆก็น่าเล่นนะครับวินเทอร์มันยังเก่งอยู่ แต่ว่าอย่างที่ผมได้บอกไปนะครับผมว่าวินเทอร์เนี่ยก็เป็นการ์ดตัวละครที่อ่าเหมือนก็ยอมลาเลยนะผมก็คือต้องลุ้นให้ทอย ทีหลังนะครับถ้าทอยก่อนเนี่ยก็โตบางร่างเล็กเหมือนกัน มันไม่ได้เหมือนกับไนกี้หรือว่าผีเสื้อที่มีพื้นที่เอฟเฟกต์ในการป้องกันตัวเองได้นะครับ แต่ว่าวินเทอร์เนี่ยจะเก่งมากๆในแผนที่พวก multiverse หรือว่าโคเวนมนอะไรพวกนี้นะครับ ซึ่งผมก็เคยทำคลิปเกี่ยวกับน้องไปแล้ว ถ้าเกิดว่าใครเนี่ยยังไม่ได้ดูก็สามารถย้อนกลับไปดูได้ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการจัดเซตหรือว่าเรื่องของการวิธีการเล่นอะไรเงี้ยก็สามารถย้อนกลับไปดูได้ เพราะว่ามันก็ยังเป็นตัวที่เก่งอยู่นะ ผมก็บอกว่าเป็นตัวที่ลงแชมเปี้ยนลีกได้ แต่ว่ามันก็ต้องมีจี้ข้างหลังครบด้วย แล้วก็อ่าถือว่าเป็นอีกหนึ่งการ์ดแล้วกันนะครับที่โมเดลน่ารักแล้วก็มีไว้สะสมได้นะครับอ่ะโอเค เอาเป็นว่าสำหรับใครนะที่ <laughs> อ่ามีจี้ข้างหลังตรงสายกับตัวไหนก็เลือกตัวนั้นแล้วกันนะครับ เพราะว่าเลือกยากจริงๆระหว่างยอมลากับวินเทอร์เพราะว่าวินเทอร์มันก็มีความเก่งของมันนะ ถามว่ายอมลาเก่งกว่าไหมแน่นอนนะครับว่าเก่งกว่า แต่ถ้าเกิดว่าวินเทอร์ อ่าเล่นแผนที่ที่เหมาะกับนางนางก็เก่งเหมือนกันนะ ซึ่งก็สามารถเอาชนะยอมลาได้เหมือนกันนั่นแหละนะครับผมมาแล้วแต่จังหวะด้วยนะครับ อืมถามว่าเก่งไหมเก่งทั้งสองตัวนะ แต่แล้วแต่ว่าสไตล์การเล่นของเราเนี่ยเราชอบแบบไหน แต่คิดว่ายอมลาน่าจะไปได้ไกลกว่า นะครับ น่าจะไปได้ไกลกว่านะครับผมจนกว่านางเดสจะเข้านั่นแหละนะครับผมก็ยอมลาก็น่าจะไปได้ไกลพอสมควรนะครับผมส่วนวินเทอร์เนี่ยก็ยังเก่งอยู่ในแผนที่ multiverse นะครับแต่ถ้าเกิดว่าใครอยากจะรอสายจัดงานตัวอื่นที่จะเข้ามาในอนาคตก็รอได้นะ เพราะว่ายังมีอีกตัวหนึ่งนะครับที่เก่งเหมือนกันนะแล้วก็มีความสามารถจัดงานเหมือนวินเทอร์เลยนะ แต่ว่าเก่งกว่าวินเทอร์นะครับผมก็แนะนำว่าถ้าเกิดว่าใครเนี่ยไม่ได้ชอบวินเทอร์ขนาดนั้นนะครับผมก็เอายอมลาก็ได้นะอืมเอาเป็นว่า คอมเมนต์มาแล้วกันนะ <laughs> คอมเมนต์มาแล้วกันนะครับผมถ้าเกิดว่าใครสงสัยอะไรยังไงคอมเมนต์มาแล้วกันเพราะผมก็ไม่รู้จะแนะนำยังไง ถ้าเกิดว่าคุณผู้ชมมีจี้ประมาณไหนก็ควรจะเลือกเหมาะกับการ์ดตัวละครเหล่านั้นนะอ่ะโอเค มาดูในส่วนของ อ่าหน้าต่างนี้กันบ้างครับ มีอะไรบ้างเนี่ย ไม่มีอะไรเลยนะครับผม อ้าว น้องเบล ผมเพิ่งจะทำคลิปเกี่ยวกับน้องไปไม่นานนี้เองนะครับ ก็กลับมาเล่นหลังกับเขาด้วยนะ อันนี้ค่อนข้างน่าสนใจเลยผมว่าคนมีติด ไอ ดีไว้นะ เพราะว่ามันเป็นการ์ดที่แบบเอาไปแกล้งการ์ดตัวละคร meta ขำๆได้อยู่นะ <laughs> อ่าฮะแกล้งการ์ดตัวละคร meta ขำๆได้อยู่ตัวเนี้ยนะครับผมก็ผมเคยทำคลิปเกี่ยวกับนางไปแล้วนะ เมื่อไม่นานมานี้เองนะครับผมก็ถ้าเกิดว่าใครเนี่ยมีจี้ข้างล่างครบตามที่เห็นในคลิปนี้ก็สามารถที่จะเอาน้องมาเล่นได้นะครับ เพราะว่าน้องก็ยังเก่งอยู่นะครับอืมยังเก่งอยู่นะ ถามว่าเก่งยังไงก็สามารถลงชิปลีดได้เก้า win อะนะครับผม <laughs> เก่งไหมล่ะนะครับ ก็เก่งนั่นแหละนะครับ ก็มีไว้สะสมก็ไม่เสียหายอะไรนะครับ ผมก็ไม่ ไม่รู้ว่าทีมงานเขาดูคลิปผมหรือเปล่านะเนี่ยทำไมถึงแต่ละอย่างที่กลับมานี่เหมือนแบบ เหมือนเป็นสิ่งที่ผมเคยพูดถึงไปหลายๆคลิปอะนะผมก็ไม่ได้อยากจะคิดว่าตัวเองเป็นจุดศูนย์กลางโลกนะแต่ว่าแบบบางอย่างมันก็มันก็น่าคิดอะนะ ต่อมานะครับผมก็จะเป็นหน้าต่างของจี้ข้างล่างในส่วนนี้นะครับ ไม่มีอะไรดีเลย ผมเลื่อนดูเนี่ยไม่มีอะไรดีเลยเนี่ย มีอันนี้นะดี แต่ไม่ค่อยได้ใช้เท่าไหร่นะ ส่วนมากเขาจะไปใช้เป็นพวกอ่าโล่พิทักษ์ราชาในประเทศ หรือว่าบาเชิญในประเทศมากกว่านะ พวกนี้จะสำคัญ ชิ้นนี้เขาจะไปใช้เป็นพวกสร้างโล่เป็นโล่ทองหรือว่าอาร์ชิลมากกว่า ส่วนมากตัวละครในเก่งเนี่ยมันจะมีชาร์จโล่ในตัวอยู่แล้วนะครับ อุปกรณ์เขียนแบบลาดตระเวนวาร์ปอันนี้ก็รอเวอร์ชัน dark ดีกว่านะอ่ะ โอเค ในส่วนอื่นก็ไม่น่าจะมีอะไรนะ อันนี้ อืม การยกเลิกการเรียกตัวเหรอ สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ยังไม่ค่อยเชียร์เท่าไหร่ ส่วนเกาะล้างนี่ก็ น่าซื้ออยู่นะ ถ้าเกิดว่าใครกำลังหาอยู่ซื้อได้นะครับ อันนี้ดี น่าจะหมดแล้วมั้ง ไม่น่าจะมีอะไรนะครับผม ในส่วนอื่นก็น่าจะเหมือนเดิมนะครับ ไม่น่าจะมีอะไร ส่วนวิธีการตามหาก็เป็นการสุ่มเหมือนเดิมนั่นแหละนะครับผม สุ่มเมกาแจ็คพอตใช่ไหม นะผม น่าจะใช่นะ ใช่จริงๆด้วยนะ <laughs> เมกาแจ็คพอตนะครับคุณผู้ชม ก็ค่อนข้างที่จะ ง่ายนะ เรียบง่ายสำหรับอีเวนต์ลูกอมดาวนะครับ ส่วนตัวผมก็เชียร์ยอมลาที่สุดนะครับ แล้วก็หมวกไทเทเนียม Discharge ถ้าเกิดว่าใครยังไม่มี หรือว่าใครที่มีอยู่แล้ว แต่ว่าอยากจะทำอ่าเป็น option เสริมเพิ่มอะไรอย่างเงี้ยก็ได้นะครับ ก็หาได้นะ อืมนะครับผมคิดว่าน่าจะได้ใช้อีกยาวๆแหละนะครับ จนกว่าโครจะเข้านะครับผมอืมก็สามารถใช้ได้ อันนี้ให้เล่นเกมนะครับ ก็แนะนำว่าให้ทำนะ ง่ายๆนะ login เล่นเกม login เล่นเกม วนไปนะครับผมก็สามารถรับอ่าลูกอมดาวได้แล้วเยอะเหมือนกันนะเนี่ย รวมกันเท่าไหร่เนี่ย หนึ่งสองสามสี่ สี่สี่พันนะ ถือว่าโอเคอยู่นะเราก็ login ไปเล่นไปเรื่อยนะครับผมอ่ะโอเคนะครับผมก็สำหรับเนื้อหาในคลิปนี้ น่าจะมีประมาณนี้ผมเชียร์ยอมลาเชียร์วินเทอร์ แล้วก็เชียร์หมวกหมวกเนี่ยเป็นอันดับแรกนะหมวกอันดับแรกสำหรับเล่นใหม่ที่ยังไม่มีหมวก แล้วก็สำหรับคนที่ยังไม่มีการ์ดตัวละครดีๆเล่น แล้วมีจี้ข้างล่างอ่าครบนะผมก็ยอมลาก็ได้นะจี้ข้างล่างของยอมลาเนี่ยก็สามารถจัดได้หลายแบบนะ แต่ว่าผมจะแนะนำคร่าวๆแล้วกันนะ ก็คือ หมวกไทเทเนียมอ่าระเบิดหรือว่า Discharge ก็ได้นะครับผมอ่าแล้วก็อ่า เกาะลอยฟ้าราชาที่ถูกในประเทศนะครับ แล้วก็จะเป็น อ่าจี้ตระกูลป้องกันไม่ว่าจะเป็นพวกสลับหลุมดำนะที่มา combo กับเนรเทศหรือว่าจะเป็นกันขังคุกก็ได้ไม่ว่าจะเป็นจี้อะไรก็ได้ที่เป็นกันขังคุกนะเพื่อมากันให้น้องหน่อยเผื่อน้องโดนขังอะไรเงี้ยแล้วก็ชิ้นสุดท้ายเนี่ยก็จะเป็นจี้รองเท้ายูนิคอร์นนะครับผมอ่าถ้าเกิดว่าใครมีตามนี้ที่ผมอ่าเอ่ยมาหรือว่ามีคร่าวๆคล้ายๆนี้นะผมก็สามารถหายอมลามาได้นะส่วนวินเทอร์นะครับวินเทอร์เนี่ยเซตที่ผมใช้ลงลีกอยู่มันจะเป็นหมวกระเบิดหรือว่าจะเป็นหมวก Discharge ไทเทเนียมก็ได้นะครับหรือว่าจะเป็นอ่าหมวก ทำลายลูกเต๋าก็ได้นะแล้วแต่ว่าคุณผู้ชมถนัดแบบไหนแล้วก็ อีกชิ้นนึงก็จะเป็นบัตรเชิญในประเทศนะครับผมมันก็จะเป็นบอทสวิตฟองสบู่นะครับผมอ่าบอทสวิตฟองสบู่แล้วก็จะเป็นหลุมดำย้าย dimension นะครับผมอ่าก็จะเป็นตามนี้เลยนะสี่ชิ้นนะครับผมอ่ามีหมวกมีหลุมดำย้าย dimension นะขออภัยลิ้นพันนะครับแล้วก็บอทสวิตฟองสบู่แล้วก็บัตรเชิญราชาในประเทศนั่นเองนะถ้าเกิดว่าคุณผู้ชมมีตามนี้หรือว่ามีเซตที่มันสามารถ adapt เล่นได้ประมาณนี้ก็สามารถเอาไปลงในแผนที่ที่วางหลุมดำเกาะร้างไม่ได้ส่วนคีมุนนะครับผมก็ได้ทำคลิปเกี่ยวกับนางไปแล้วนะผมถ้าเกิดว่าใครคิดว่าอยากจะลองเล่นดูก็ได้แต่ว่ามันเจอไนกี้แล้วมันสู้ยากนะผมบอกไว้ก่อนนะมันเจอไนกี้แล้วมันเหนื่อยนะครับผมอ่ะแต่ถ้าเกิดว่าใครอยากที่จะลองเล่นดูก็สามารถไปดูในคลิปที่ผมรีวิวไปแล้วได้นะผมทำไปหมดแล้วไอตัวละครที่อ่าที่ผมพูดถึงในวันนี้ผมได้ทำคลิปเกี่ยวกับนางไปหมดแล้วนะครับก็สามารถไปดูได้เลยนะครับอ่ะ แล้วก็ถ้าเกิดว่าใครเนี่ยมีข้อสงสัยตรงไหนว่าเออผมมีจี้ประมาณนี้ผมมีการ์ดประมาณนี้ผมเลือกอะไรดีผมเอาอะไรดีอะไรอย่างเงี้ยคอมเมนต์นะผมคอมเมนต์มาเลยส่วนไอ้จี้ชิ้นนี้นะเดี๋ยวเราค่อยมาพูดถึงในอีเวนต์วันที่มันมาแล้วกันเพราะว่าคลิปนี้มันค่อนข้างจะยืดยาวแล้วนะครับยังไงก็ถ้ามีคำถามอะไรนะคอมเมนต์ได้เลยนะครับอ่ะคอมเมนต์ได้เลยเดี๋ยวผมจะมาอ่านแล้วก็ถ้ามีอ่าคำตอบเดี๋ยวผมก็จะมาตอบให้คุณผู้ชมแล้วกันนะครับผมอ่ะสำหรับวันนี้ก็น่าจะมีเท่านี้นะครับถ้าหากว่าใครชื่นชอบคลิปนี้นะครับผมก็อย่าลืมที่จะกดติดตามกดไลค์กดแชร์และกดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องเล็กๆของผมได้มีโอกาสเติบโตขึ้นมากกว่านี้ด้วยแล้วกันนะครับผมแล้วก็ขอบคุณสำหรับทุกๆ donate นะครับผมที่ donate กันเข้ามานะครับไม่ว่าจะมากหรือน้อยผมก็ขอบคุณมากๆนะสามารถ donate มาให้ผมได้นะผ่านช่องทางที่ผมทิ้งไว้ใต้ description เลยนะครับผมอ่าไม่ว่าจะห้าบาทสิบบาทนะได้หมดเลยนะครับอ่าใครที่อยากจะเป็นส่วนหนึ่งในการสนับสนุนหรือว่าเป็นอีกหนึ่งแรงใจในการทำคอนเทนต์ของผมก็สามารถ โดเนทมาได้นะครับนิดๆหน่อยๆไม่ว่ากันนะครับผมก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งแรงใจที่สำคัญมากๆนะครับผมขอบคุณล่วงหน้าเลยสำหรับใครที่โดเนทเข้ามานะครับวันนี้ก็มีเท่านี้นะผมยังไงถ้าเกิดว่าชอบก็ย้ำอีกครั้งอย่าลืมที่จะกดติดตามนะครับสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนบ๊ายบายจุ๊บๆนะ จุ๊บๆ จุ๊บๆ จุ๊บๆรักทุกคนนะครับไปแล้ว